สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ตอนที่เราเทหินเสร็จแล้วก็เกลี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็คือครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตก เลยนะคะครึ้มอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยเห็นจะมีฝนเลยนะคะ จริงๆก็อยากให้มันตกอยู่เพราะว่าหญ้าจะได้ขึ้นมันก็จะได้ชุ่มฉ่ำเนาะ เนี่ยค่ะ เราเกลี่ยแล้ว ความกว้างตรงนี้ก็กว้างอยู่นะคะ จอดรถได้ค่อนข้างเยอะก็คือ เราเกลี่ยไปจนสุดเลยนะคะ เกลี่ยไปจนสุดเลย ก็ ตรงนี้ก็คือจอดรถ นะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะเทหินตรงแถวต้นไม้ แล้วก็สร้างห้องน้ำนะคะ หญ้ายังไม่ขึ้นเลย เพราะว่าไม่มีฝน เราไม่ได้ซื้อหญ้ามาปลูกนะคะ ทุกคนเราจะทุกอย่างเราจะใช้แบบเหมือนธรรมชาติที่สุดนะคะ เป็นหญ้าธรรมชาติตกแต่งเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันก็จะทนด้วย แล้วก็ดูแลไม่ได้ยากมากนะคะ แต่กว่าจะขึ้นก็เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้คือวิวณช่วงเวลาตอนประมาณ 4-5 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้เราติดไฟแล้ว สังเกตไหมคะ จะมีไฟโซลาร์เซลล์หลายๆจุดเลย แล้วก็ตรงริมบ่อ นู้นนะคะ แล้วก็กำลัง จะทำเสา หรือว่าทำเป็นเชือกล้อมรอบว่าอันนี้คือสระน้ำนะคะ บริเวณตรงนี้คือกว้างมากค่ะ กางได้โอ้โห น่าจะมี เวลละ100เต็นท์ได้นะคะ ตรงนี้ คือซึ่งจะใหญ่กว่าลานบนแน่นอนนะคะ ลานบนก็คือ VIP นะคะ ใครจะเหมาเลยก็ได้เป็น VIP มีห้องน้ำ2ห้องลานบน ส่วนลานล่างนี่เราคิดว่าอาจจะทำประมาณ 3-4 ห้องนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ทุกคนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ